สวัสดีจ้า กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องนี้หลังจากที่หายกันไปนาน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 มาก ด้วยภารกิจอันยิ่งใหญ่หลวง ยิ่งใหญ่ยิ่งยง ยิ่งยวดทำให้ ไม่มีเวลาว่างในการมาทำคลิปนั่นเอง โดยที่เราก็ได้มุ่งเน้นไปที่ เพจเป็นซะส่วนใหญ่เพราะว่าทำแล้วจบเนาะไม่ต้องแบบมาตัดคลิปอะไรกันให้แบบเพราะว่าเราไม่มีเวลานั่นเอง แต่ก็อยากจะทำมาแหละ ใจอยากจะทำ ส่วนตัวเราเป็นคนที่พูดไม่เก่งด้วยเนาะ ก็เลย เนาะนิดนึง อ่ะ มาเข้าเรื่องกันดีกว่า วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟญี่ปุ่น เกาหลีเนาะ โดยที่ patch ล่าสุดของวันที่ 20 เนี่ย เป็นการอัปเดต เฉลิมฉลองยอดดาวน์โหลด 20 ล้านดาวน์โหลดทั่วโลกนั่นเอง โดยที่จะมีการแจกของเขาดาวทั้งหมดเนี่ย 6 วันด้วยกัน ตั้งแต่วันนี้หลังอัปเดตเนาะ ไปจนถึงวันที่ 25 เดือน 8 หรือวันที่ 25 สิงหาคม วันสุดท้ายนั้นเราจะได้เป็น ดาว 1 ดวง เพื่อทำการอัปเกรดปลุกพลังนะ โดยที่เราจะกดปุ๊บ เราจะได้เป็นดาว 6 ดวงทันที โดยที่เราไม่ต้องเสียของหรือเสียวัตถุดิบในการอัปเดตใดๆทั้งสิ้น ยกตัวอย่างเดี๋ยวเราจะเข้ามาให้ดูในหน้าปลุกพลังนะ นี่ตรงนี้ ถ้าเราไม่มีดาวเราจะเสียเงินทั้งหมดประมาณ 700 ถึง 800 บาท โดยที่เซิร์ฟญี่ปุ่นนะ อันนี้จะเป็น 860 บาท แต่ถ้าเรามีดาว 1 ดวง เราจะกดได้ทันทีปุ๊บจากดาว 0 ดวง ปลุกพลังดาว 0 ดวงมาเป็นดาว 6 ดวงทันทีโดยปริยาย โดยที่เราไม่เสียทั้งทอง ไม่เสียทั้ง วัตถุดิบในการปลุกพลังนั่นเองนะ สำหรับใครที่รออยู่นะก็ล็อกอินกันด้วย โดยที่ของรางวัล Countdown Festival 20 ล้านดาวน์โหลดเนี่ย เราจะได้เหมือนกันทั้ง 2 เซิร์ฟเลย ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นเกาหลี หรือเซิร์ฟเอเชีย global นั่นเอง ต่อมานะคะ นั่นก็คือตัวละครใหม่ที่อัพเข้ามาฉลอง 20 ล้านดาวน์โหลด โดยที่ตัวละครเนี้ยเราจะได้รับฟรีแน่นอน การันตีเลยอย่างน้อย 1 ตัว นะจากการแจก ตั๋ว ล็อกอินทั้งหมด 14 ใบ 14 วัน ให้เรารับกันไปเลยฟรีๆนะ โดยที่มันจะรีตามปกติก็คือ 4 ทุ่มแล้วก็เข้าไปรับกันได้เลย สำหรับตัวละครใหม่นั้นเป็นเฮลบรัมสีฟ้านะจ๊ะ เดี๋ยวเข้าตรงนี้ดีกว่า ดูง่ายชัดเจน เป็นเฮลบรัมสีฟ้า นะ สำหรับความสามารถนั้นก็คือ skill แรกจะเป็นเหมือนกับบันเป็นเหมือนบันกระบองสีเขียว ที่ skill ดาวเดียวจะตีหมู่ 150 ส่วนขั้น 2 กับขั้น 3 เนี่ยจะเพิ่มดูดเลือด 30% เข้ามา แล้วก็ skill 2 จะเป็น skill ฟื้นฟูโดยที่ขั้นแรกยังเป็นแค่ล้างสถานะอยู่ แล้วก็ขั้น 2 เนี่ยจะล้างสถานะแล้วก็ heal ด้วย 240% ของพลังโจมตี ย้ำนะว่าพลังโจมตีไม่เหมือนคิงเขียว เอ้ยไม่เหมือนคิงฟ้า แล้วก็ ขั้นที่ 3 จะเพิ่มเป็น heal 300% ของพลังโจมตี พร้อมกับป้องกัน debuff ด้วย 2 turn แล้วก็ ulti ก็คือเหมือนบัมอีก 2 ร่างเลยนั่นก็คือถอนการตั้งท่าถอน buff ของศัตรูทั้งหมดนะแล้วก็โจมตี ส่วนอัตลักษณ์ จะคล้ายๆกับบัมแดง โดยที่ บัมแดงจะเป็นเพิ่ม stat พื้นฐาน 5% ต่อพันธมิตรที่มีชีวิตอยู่ในสนาม ถ้ายืนกัน 3 ตัว บัมแดงก็จะมี stat 15% ถูกไหม แต่อันเนี้ยบัมฟ้าอันเนี้ยจะเป็นเพิ่มความสามารถด้านพลังชีวิต 5% ต่อพันธมิตรที่ยืนอยู่ในสนาม นั่นก็คือ ถ้ายืนกัน 3 ตัวบัมฟ้าตัวเนี้ยก็จะเพิ่มความสามารถด้านพลังชีวิตทั้งหมด 15% คูณ 3 เข้าไป ก็ ดีไม่ดีก็ถือว่าเป็นตัวฟรีอะเนาะ แจกกันมาเหมือนมาโทน่าแล้วก็ อาร์เธอร์ฟ้าตอนนั้นที่แจก แล้วตู้นี้ มันยังมีให้เราลุ้นปาเขียว ก็ถือว่าเป็นตู้ที่ ไม่ได้มีแต่ ตัวที่แบบ ตัวดองอ่ะพอเข้าใจปะว่ามันยังพอมีตัวที่ได้ใช้ประโยชน์บ้าง อย่างบัมเขียวอย่างเงี้ยก็เอามา buff ได้นะ เมอร์ลินแดงเงี้ยเอามาใช้ประโยชน์ได้คิงเขียวอย่างเงี้ยเนาะ โอเคต่อไปนะเกมได้แจกเป็นกัปตันฮอกเพิ่ม buff เข้ามาอีกรอบหนึ่ง จากตอนแรกที่หมดไปแล้วนะ ที่ตอนแรกเหลือ 15% แล้วตอนนี้กลับมา buff ให้อีกครั้งหนึ่งเพิ่มเป็น 50% นะเอกลักษณ์ของฮอกนั่นเอง โดยที่ระยะเวลาก็จะไปหมดวันที่ 24 เดือน 9 เนาะตามที่มันแจ้งในเกม แล้วก็จากนี้มีเพิ่มเป็น balance ของ เฮลบัมแดงแล้วก็เฮลบัมเขียวนั่นเอง โดยที่ปรับ เพิ่ม stat เล็กๆน้อยๆหลังจากอัพเต็มเป็นหลังจากอัพเต็ม UR แล้วก็ SSR ปรับเล็กน้อยแค่นั้นจริงๆ ก็คือปรับให้มัน stat พื้นฐานให้มันแบบ สูงขึ้นอ่ะเดี๋ยวแปะรูปให้ดูแล้วกันว่ามันเพิ่มเยอะเพิ่มน้อยแค่ไหน แหมเป็นไงเพิ่มประมาณสัก stat ละ20-30อย่างป้องกันเนี่ยก็เพิ่มมาเท่าไหร่เอง ป้องกันเพิ่มมาเป็น3ถูกปะอย่างบัมแดงอย่างเงี้ย ป้องกันหลังจากอัพเต็ม UR ไว้60จาก 1,477 เพิ่มมาเป็น 1,480 เพิ่มมา3หน่วยก็ถือว่าดีที่ว่าปรับ balance ขึ้นเนาะ และนอกจากนี้ก็ยังมีปรับเป็น แก้ไข bug ของหอคอย ที่มีให้แก้กันแต่ว่า ID ของเรายังเล่นไม่ถึงไหนเป็น ID ดองที่ว่า ดองอย่างเดียว โอเคสำหรับวันนี้อัปเดตเซิร์ฟญี่ปุ่นก็ไม่ค่อยมีอะไรมากอะเนาะเหมือนกับเป็นว่า เป็น Pre Festival อะเพื่อที่จะต้อนรับ เทศกาลที่มันแบบยิ่งใหญ่กว่านี้เพราะว่ามันมีข่าวหลุดออกมาว่า จะมี King Festival ร่าง Festival ที่คล้ายๆกับดัตลอสเวนอย่างเงี้ยแล้วก็นางฟ้าอลิซาเบธมาอีกตัวหนึ่งแต่ว่าเป็นร่าง King Fest อย่างเงี้ยเราก็ต้องมาลุ้นกันว่าต่อจากเฮลบัมฟ้าตัวเนี้ยที่แจกฟรีอ่ะ ก็คือตู้ที่หลังจากคามิล่าออกไปแล้วเนี่ย จะมีตัวอะไรมาแทนนะเราก็ต้องลุ้นกันต่อไป โอเคสำหรับวันนี้ก็รู้สึกจะพูดมากไปแล้วขอกลับไปทำตัวเงียบเหมือนเดิมดีกว่า บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า